เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาจากคลิปที่แล้วที่ผมพาทุกคนเนี่ยไปดูพวงมาลัยที่ผมถอยออกมาใหม่ก็คือ Logitech G27 ตัวนี้นั่นเองคือคลิปนั้นเนี่ยผมไปลง mod แล้วก็ทำให้พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นกับ GTA 5 ได้คือเราเอาไปทำอะไรหลายอย่างมากนะครับทุกคนในวันนั้นโดยหลังจากที่ผมเนี่ยไปลองใช้กับ GTA 5 มาก็แน่นอนเลยครับไม่มีคนถามหรอกว่าผมทำได้ยังไงแต่คือกลัวซื้อมาแล้วเสียดายไม่มีคอนเทนต์ผมก็เลยขออนุญาตเอาคลิปในวันนี้เนี่ยมาทำเป็นวิธีการใช้จอยพวงมาลัยคู่กับเกม GTA 5 ว่าวิธีการมันต้องทำอะไรยังไงแล้วก็ต้องมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเพื่อบางคนเนี่ยมีจอยพวงมาลัยแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เล่น GTA 5 บ่อยอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนในการใช้จอยพวงมาลัยคู่กับเกม GTA 5 เนี่ยต้องทำยังไงถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาดูถูกคลิปแล้วคลิปนี้ผมก็จะอธิบายแล้วก็สอนทุกคนเนี่ยอย่างละเอียดเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนผมกล้าการันตีเลย 90% ดูคลิปนี้ไปทำตามได้แน่นอนส่วนอีก 10% คืออะไรคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแค่ไม่อยากบอกว่าเป็นจำนวน 100% เดี๋ยวเกิดมีคนลงไม่ได้ขึ้นมาแล้วกูหน้าแตกเลยนะครับผมเอาล่ะขั้นตอนการใช้จอยพวงมาลัยคู่กับเกม GTA 5 เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่ามันต้องมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยก็ต้องเป็นตัวเกม GTA 5 ณส่วนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวเกม GTA 5 แบบตัวเถื่อนเนี่ยจะสามารถลง mod ตัวนี้แล้วก็ใช้คู่กับพวงมาลัยได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าทางที่ดีแล้วก็เข้าท่าที่สุดก็คือซื้อ GTA 5 ของแท้มาผมว่าชัวร์กว่านะครับทุกคนเพราะว่าตัวเกมเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงแล้วสามารถจับต้องได้ง่ายผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวเกม GTA 5 ตัวแท้ดีกว่านะครับทุกคนเอาล่ะส่วนอย่างที่2เนี่ยจะใช้คู่กับพวงมาลัยก็ต้องมีพวงมาลัยใช่ไหมครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยพวงมาลัยที่ทุกคนใช้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องเป็นพวงมาลัยที่ support กับหลายๆเกมไม่ใช่ว่าเป็นพวงมาลัยค่ายที่มัน no name หน่อยเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่กล้ารับประกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้กับ mod ตัวนี้ได้แต่พวงมาลัยของใครที่เป็นค่ายดังๆรองรับกับเกมหลายๆเกมในยุคปัจจุบันหรือยุคสมัยไหนก็แล้วแต่แหละถ้าเป็นค่ายดังๆอย่าง Logitech Thrustmaster พวกนี้เนี่ยการันตีว่าใช้ได้แน่นอนรวมไปถึงมันยังสามารถใช้พวกฟังก์ชันฟีเจอร์เกียร์แบบ H Shifter รวมไปถึงเกียร์แบบ Sequential เนี่ยสามารถใช้ได้เต็มรูปแบบมากๆนะครับเอาล่ะนี่ก็จะเป็นขั้นตอนเบื้องต้นนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีส่วนใครที่กำลังมองหาพวงมาลัยที่จะสามารถใช้คู่กับ GTA 5 ได้ด้วยเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมเอาล่ะของที่ต้องมีก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการทำให้ GTA 5 เนี่ย support กับการใช้พวงมาลัยในการเล่นเนี่ยต้องทำยังไงไปกันเลยครับผม เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเสียบตัวพวงมาลัยกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำให้ตัวเกม GTA 5 ของเราเนี่ยรองรับกับ mod พวงมาลัยก่อนละกันซึ่งสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อย่างก็คือตัว Script Hook V แล้วก็ตัว Manual Transition ตัวนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายแบบละเอียดเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับสำหรับตัว Script Hook V เนี่ยใครที่เป็นตัวเกม GTA 5 เดิมๆเปล่าๆเลยเนี่ยตัว Script Hook V นะครับก็จะสามารถทำให้ GTA 5 ทุกคนเนี่ยรองรับการลง mod ที่เป็น mod แบบตัวสคริปต์พื้นฐานได้ ส่วนตัวที่ 2 Manual Transition เนี่ยเอาไว้ทำอะไร จะเป็น mod ที่ทำให้ตัวรถใน GTA 5 เนี่ยสามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวรถใน GTA 5 เนี่ยมันจะเป็นเกียร์แบบออโต้เลย แต่เจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับให้ตัวรถเนี่ยกลายเป็นเกียร์แบบ manual ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์แบบ H Shifter หรือ Sequential เนี่ยเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้รถใน GTA 5 เนี่ยใช้เกียร์ทั้ง 2 รูปแบบนี้ได้เลย โดยเราสามารถเข้าไป activate ได้ด้วยนะครับว่าเราจะขับแบบใช้พวงมาลัยใช้จอย คือมันสามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยครับกับเจ้า mod ตัวนี้ แล้วเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ที่เป็น Force Feedback เนี่ยเข้ามาที่ตัวพวงมาลัยของทุกคนด้วย ณส่วนนี้เนี่ยพวงมาลัยใครที่มี force feedback มาเจอ mod ตัวนี้เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มดาวน์โหลดตัวแรกกันก่อนเลย ก็จะเป็นตัว Script Hook V ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนมากดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ทีนี้ของใครที่มันบอกว่าเป็นไฟล์อันตราย อันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์ Script Hook V เนี่ยมันจะเข้าไป hook ตัว GTA 5 เพื่อจะทำให้ตัวเกมเนี่ยรองรับไฟล์ต่างๆ ที่ไม่ได้มาจากผู้พัฒนาโดยตรง หรือก็คือไฟล์ mod นั่นเองนะครับ ณ ส่วนนี้เนี่ยให้ทุกคนกดเก็บไว้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นไวรัสทำอันตรายต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกคนนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว Script Hook V ตัวแรก ส่วนตัวที่ 2 ตัว Manual Transition ใช้เกียร์แบบ Manual ได้ แล้วก็รองรับกับการใช้พวงมาลัยได้ด้วย ให้ทุกคนเนี่ยมากดดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวตรงนี้เลย แล้วก็มากดดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่ง เท่านี้นะครับทุกคนให้มันดาวน์โหลด 2 ไฟล์นี้ทางด้านซ้ายล่างมา แบบนี้นะครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยหลังจากที่เราได้ไฟล์ 2 ตัวนี้มาแล้วเนี่ย ให้เราทำการแตกไฟล์ตัว Script Hook V ตัวนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมาได้เลย เข้าไปในโฟลเดอร์ของตัว Script Hook V นะครับผม แล้วก็เข้าไปด้านในโฟลเดอร์ของตัว bin พอเข้ามาด้านในเนี่ยมันจะมีไฟล์อยู่ทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราต้องลงเนี่ยจะมีแค่ไฟล์ dinput 8 แล้วก็ไฟล์ Script Hook V ส่วนตัว Native Trainer ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ให้เรา delete ออกไปก่อนได้เลย ให้เราลากคลุม 2 ตัวนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ copy มา ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยเปิดโฟลเดอร์เกม GTA 5 ของทุกคนขึ้นมา ทุกคนเนี่ยโหลด GTA 5 เก็บไว้ตรงไหน ก็เปิดมันขึ้นมาได้เลยนะครับ
5 minutes later.
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ของเกม GTA 5 ของผมแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้ทุกคนคลิกขวาแล้วก็วางไฟล์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยลงไปได้เลย วางลงไปเลยครับทุกคน รอมันวางสักครู่หนึ่งเท่านี้นะครับผมให้ตัว dinput 8.dll แล้วก็ตัว scripthookv.dll เนี่ยเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์เกม GTA 5 เท่านี้ก็พอ ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องปิดโฟลเดอร์ GTA 5 ลงไปก่อนนะครับ ให้เราเนี่ยทำการพับมันลงไปก็พอ ยังไม่ต้องปิดนะครับทุกคน พับมันลงไป แล้วก็เดี๋ยวกลับไปดูกันที่ mod อีกตัวหนึ่ง mod อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตัวเกียร์ตัวนี้นะครับผม คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์มาได้เลยเจ้า mod ตัวนี้ก็คือตัว Manual Transition นั่นเอง กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับทุกคน แล้วทีนี้ไฟล์ที่เราต้องลงเนี่ยจะมีแค่เกียร์ Dismemberment แล้วก็ Manual Transition เท่านี้นะครับผม ลากคลุม 3 ตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็ Copy มา 3 ตัวที่ว่าเนี่ยจะมี Manual Transition Dismemberment แล้วก็เกียร์ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ อย่าไปหยิบไฟล์ผิดมานะครับทุกคน ดูให้มันเหมือนกับของผมทุกอย่างเลย จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ Copy มาได้เลย เอาละทีนี้เราก็เปิดโฟลเดอร์เกม GTA 5 กลับขึ้นมา แล้วทำการกดคลิกขวาวางมันลงไปด้านหน้าโฟลเดอร์เกม GTA 5 ได้เลยนะครับทุกคน รอมันวางสักครู่หนึ่งเท่านี้นะครับผมให้ตัว 3 ไฟล์นี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์เกม GTA 5 ก็พอ เอาเลยครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในเกม GTA 5 กัน เดี๋ยวไปดูว่าการตั้งค่าพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยต้องทำยังไงมันถึงจะใช้ได้แบบสมบูรณ์ครบ 100% นะครับผม ไปเจอกันในเกมครับทุกคน โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยให้เราทำการ set up เสียบพวงมาลัย เปิดใช้งานพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะครับ ตอนที่เข้าเกมไปเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับทุกคน เอาเลยครับ ทีนี้หลังจากที่ทุกคนเข้าเกมมาเนี่ยวิธีการเปิดใช้งานเจ้า mod ตัวนี้ครับผม เมนูของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ปุ่มบอใบไม้นะครับให้ทุกคนเนี่ยลองกดปุ่มบอใบไม้นะครับผม ถ้ามันมีเมนู Manual Transition ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดแล้วนั่นเองนะครับผม เอาละทีนี้เนี่ยของใครที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เรามาสังเกตด้านบนตรงนี้นะครับของใครที่มันไม่ได้ติ๊กถูกไว้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการกดติ๊กถูกไว้เลย ส่วนของใครที่มันติ๊กถูกเอาไว้แล้วเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรไปแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ทีนี้ใครที่จะใช้คู่กับพวงมาลัยของตัวเองเนี่ยให้เรามาเลือกตรงที่ด้านล่าง gearbox ตรงนี้ด้วยนะครับว่าพวงมาลัยของตัวเองเนี่ยใช้เกียร์รูปแบบไหนจะเป็นเกียร์แบบ sequential หรือว่าจะเป็นเกียร์แบบ H shifter ก็เลือกให้ถูกหรือว่าจะเลือกตามสภาพที่เราจะใช้ก็ได้นะครับผมส่วนพวงมาลัยผมเนี่ย G27 ก็จะใช้เกียร์ที่เป็นแบบ H shifter หรือ H pattern แบบนี้นะครับทุกคนผมก็จะเลือกเกียร์แบบ H pattern แบบนี้เลย ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงที่ control ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยแล้วส่วนนี้เนี่ยมันก็ให้เราเลือกนะครับการควบคุมเนี่ยแบบไหนไม่ว่าจะเป็น controller คีย์บอร์ดแล้วก็พวงมาลัยกับแป้นเหยียบณส่วนนี้เนี่ยเราก็จะใช้คู่กับพวงมาลัยแล้วก็แป้นเหยียบให้เราเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้เลยณส่วนนี้ใครที่เชื่อมต่อพวงมาลัยของตัวเองเอาไว้แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อรุ่นของพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมส่วนพวงมาลัยของใครที่มันไม่ได้ขึ้นชื่อรุ่น ให้ทุกคนเนี่ยลองเสียบใหม่อีกทีนึง หรือไม่ก็ลองรีเกมรีคอมพิวเตอร์ของตัวเองดู ถ้ามันยังไม่ขึ้นอีกเนี่ยก็ลองเราดูนะครับว่าพวงมาลัยของตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นยี่ห้อที่มันไม่ได้รองรับ support กับเกมหลาย ๆ เจ้าก็เป็นได้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับใครที่อยากจะได้พวงมาลัยที่มั่นใจได้แน่นอนว่าจะเล่นได้กับทุกเกม ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมถ้ามันขึ้นชื่อรุ่นพวงมาลัยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเนี่ยมาติ๊ก enable wheel ตรงนี้นะครับ หรือของใครที่มันติ๊กไว้ให้แล้วเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะครับผมไม่มีอะไร ส่วนพวงมาลัยของใครที่เป็นค่าย Logitech แล้วก็จะมีไฟรอบตัดเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยกดติ๊กถูกเปิดมันไปด้วยเลยนะครับผมเพื่อที่มันจะได้ทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพทุกฟีเจอร์นั่นเอง เอาล่ะต่อไปเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาที่ Analog Input Setup นะครับผมเอาละครับทุกคนพอมาถึงหน้านี้เนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยตั้งค่าปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเบรกคันเร่ง เราก็ต้องมาตั้งค่าที่หน้านี้เลย ตัวแรกที่เราต้องตั้งเนี่ยก็จะเป็นตัวคันเร่งก่อนนะครับ ตรงที่ configure throttle ตรงนี้เลยนะครับผมกด enter เข้าไป ทีนี้มันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเหยียบตัวคันเร่งเนี่ยลงไปให้มิดเลยนะครับแล้วก็ทำตามที่มันบอกได้เลยอ่ะเหยียบคันเร่งลงไปแล้วก็ปล่อย เท่านี้นะครับทุกคนถ้ามันเจอคันเร่งเราแล้วมันก็จะขึ้น safe แบบนี้นะครับผมเอาละคันเร่งเสร็จแล้วต่อไปไปดูที่ตัวเบรกกันตัวเบรกเนี่ยกด enter เข้าไปแล้วก็ไปเหยียบที่ตัวเบรกเนี่ยให้จมเลยนะครับผมโหตัวเบรกเนี่ยยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งอ่ะเหยียบลงไปแล้วก็ปล่อยนะครับเท่านี้มันก็จะ safe แล้ว ส่วนตัวคลัตช์เนี่ยเลื่อนลงไปเหมือนกันนะครับผมกด enter เข้าไป แล้วก็ไปเหยียบคลัตช์ให้จมเลย จากนั้นปล่อยนะครับทุกคนให้มัน safe ตัวคลัตช์ ส่วนตัว steering เนี่ยให้เราเลื่อนลงมากด enter เข้าไป ทีนี้ให้เราหันพวงมาลัยไปด้านขวา 90 องศานะครับ เท่านี้มันก็จะทำการ save ตัวพวงมาลัยให้เราแล้ว แล้วก็ลองหันซ้ายหันขวาดู ถ้ามันมีตัวเลขเคลื่อนที่แบบนี้เวลาที่เรากำลังหันซ้ายหันขวาเนี่ยตัวเกมเนี่ยเจอพวงมาลัยเราแล้วนั่นเองนะครับผม เอาละต่อไป handbrake ตรงนี้ใครที่ option เยอะหน่อย ซื้อตัวเบรกมือแยกมาเนี่ยเราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เอาละนี่ก็จะเป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับในการตั้งพวกแป้นเหยียบแล้วก็พวงมาลัย ต่อไปเนี่ยกด backspace กลับไปหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวเกียร์กันบ้าง ให้เราเลื่อนลงมาที่ H pattern shifter setup ตรงนี้นะครับ กด enter เข้าไป ทีนี้เกียร์แรกที่มันจะให้เราตั้งเลยเนี่ยก็คือเกียร์ถอยหลังนะครับทุกคน เอาละเราก็ทำการเข้าเกียร์ถอยหลังเลยนะครับ ของ Logitech ที่ผมใช้เนี่ยเราก็ต้องกดลงไป จากนั้นก็ลากตัวเกียร์เนี่ยไปไว้ที่เกียร์ 6 เพื่อเป็นการเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังนั่นเอง เอาละถ้าเราเข้าเกียร์ R เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปเข้าเกียร์ 1 ต่อได้เลย เราก็ถอนเกียร์ R ออกมานะครับผม จากนั้นเราก็กลับไปเข้าเกียร์ 1 เกียร์ 1 เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลากเกียร์ลงมาที่เกียร์ 2 กัน เกียร์ 2 เสร็จแล้วก็ไปเกียร์ 3 ต่อได้เลยนะครับผม จากนั้นต่อกันที่เกียร์ 4 แล้วก็เกียร์ 5 สุดท้ายก็เป็นเกียร์ 6 นะครับสำหรับพวงมาลัยของผม ส่วนพวงมาลัยของใครหรือว่าเกียร์ของใครเนี่ยมีเกียร์ที่ 7 เกียร์ที่ 8 เกียร์ที่ 9 เนี่ยเราก็ต้องใส่ให้ครบนะครับ ส่วนของใครที่ไม่มีเกียร์ 7 8 9 เลยเนี่ยก็ให้เราทำการกดลูกศรชี้ไปทางขวานะครับเพื่อเป็นการข้ามเกียร์เหล่านี้นั่นเอง ผมก็จะทำการข้ามเกียร์ที่ผมไม่มีเลย สามารถใส่ได้สูงสุด 10 เกียร์นะครับแต่ใครไม่มีเนี่ยก็ทำการข้ามไปได้เลย เท่านี้มันก็จะเป็นการเซฟเกียร์ที่เราใส่ไว้แล้วนั่นเองนะครับผม เอาละเท่านี้นะครับขั้นตอนการ setup พวงมาลัยในเกม GTA 5 ด้วย mod ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนวิธีการใช้พวงมาลัยในเกม GTA 5 สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือชื่นชอบการเล่นเกม GTA 5 และไม่อยากพลาดคอนเทนต์แนวนี้อีกในอนาคตเนี่ยก็รบกวนทุกคนเนี่ยกดไลค์และกด Subscribe เอาไว้ แล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ตัวพวงมาลัยแล้วก็ลิงก์ตัว mod เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมเจอกันครับทุกคน